สองสองคน เอามามามาเร็ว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  มามาเดี๋ยวเขาถ่ายให้ ของกลางสองคน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดตรงไหนตรงไหน
เอามามามาเร็ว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  มามาเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ไม่รู้ไม่รู้อะไรกันเนี่ย
สองคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดตรงไหน
BAC Together นี่ไงเอามามามาเร็ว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  มามาเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ไม่รู้ไม่รู้อะไรกันเนี่ย
สองคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดตรงไหน
BAC Together
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยเฮ้ยบีอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดตรงนี้ตรงไหน
เอามามามาเร็ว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  มามาเดี๋ยวเขาถ่ายให้ ของกลางสองคน BAC Together BAC Together นี่ไง
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันเนี่ยทอดทอดตรงนี้ตรงไหนเฮ้ยบีอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดตรงนี้
นี่ไง
ตรงไหน
อ่า
ไปไปไป ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะไรกันเนี่ย เฮ้ยบีอย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอดอย่าไปทอดตรงนั้น
เวลาของพี่ของใจต้องกว้างให้ดี
เจ้านายยังอยู่
ของพี่นั้นมาจากใจยิ่งกอดเรื่องตัวใจอยู่ใกล้แต่ที่หากจนใจให้ตัวที่จะตา.